อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจากทางบ้านขวัญเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะเรื่องนี้ขวัญก็ <laughs> ได้ยินจากแม่เหมือนเดิมนะทุกคนค่ะแล้วก็ได้ยินจากปากของป้าเองทุกคนค่ะป้าที่เป็นภรรยาของลุงแท้ๆของขวัญนะทุกคนค่ะเออขวัญกับขวัญจะเล่าให้ฟังเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะทุกคนค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยขวัญรู้สึกว่าขวัญเพิ่งจะแต่งงานใหม่ๆเนาะเออนะคะคือแบบว่าขวัญเนี่ยก็แบบเพิ่งจะกลับบ้านครั้งแรกมั้งตั้งแต่ตั้งแต่แต่งงานเนาะแต่งงานได้ประมาณปีนึงนี่แหละขวัญก็เลยกลับบ้านอะไรเงี้ยทุกคนค่ะเออแล้วทีนี้เขาก็ถามกันเนาะว่าทำไมไม่เอาสามีกลับมาบ้านด้วยทำไมไม่พาสามีกลับมาหาพ่อหาแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ถามกันนะคนที่บ้านคนบ้านเราอะทุกคนค่ะเห็นว่าแบบเอ่อ ผู้หญิงบ้านนอกอะเนาะไปแต่งงานกับฝรั่งฝรั่งไปแต่งงานกับคนต่างชาติก็คิดว่าคงจะรวยมีตงมีตังอะไรเงี้ยทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าสะใภ้ต่างชาติไม่ได้ตกถังข้าวสารทุกคนนะทุกคนค่ะแค่หนึ่งในร้อยที่ตกถังข้าวสารได้เจอคนรวยจริงๆหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเจอคนรวยแท้ๆเขาก็ยัง ไม่ได้เลี้ยงครอบครัวของภรรยานะเขาดูแลแค่ภรรยาขวัญจะบอกว่า คืออันนี้คือที่ขวัญเห็นมานะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่สะใภ้ต่างชาติเนี่ยต้องทำงานต้องหาเงินแล้วก็ส่งไปให้ครอบครัวถ้าจะขอจากสามีนี่คือมีน้อยมากที่สามีจะเอาให้ว่าเออเนี่ยเธอเงินก้อนเนี่ยเธอให้ครอบครัวเธอนะมีน้อยมากจริงๆนะทุกคนค่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยหมู่เจ้าอย่าสะคิดว่าอันอันมาแต่งงานกับคนกับฝรั่งต่างชาตินี่สิรวยทุกคนนะคะสิมีเงินส่งให้พ่อให้แม่ไปสร้างบงสร้างบ้านนะคะเจ้าฝันเอาโลดค่ะมีแต่ลูกเจ้าเนี่ยไปเฮ็ดงานงงๆๆๆๆมีแต่เขาทำงานเองนะทุกคนค่ะคือเอาจริงๆว่าค่าเงินทางยุโรปมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะเออผัวเขาก็เลี้ยงอยู่แล้วแล้วถ้าว่าเขาได้สมมติว่าเขาได้ทำงานอีกเนี่ยเขาก็คือมีเงินเก็บเลยแหละมีเงินเก็บที่จะส่งให้บ้านเขาเลยแหละเดือนเดือนนึงอ่ะ คือได้สร้างบงสร้างบ้านเลยแหละที่แท้มันคือน้ำพักน้ำแรงของลูกสาวตัวเองไม่ใช่ของจากผัวเขาหรอกนะทุกคนค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอย่าคิดว่าแบบอ่าผู้หญิงบ้านนอกอย่างเราเนี่ยมาแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วแบบจะรวยจะหวังว่าจะได้เงินจากเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือคิดผิดคิดใหม่ได้ทุกคนค่ะเออมันไม่ได้แบบว่าจะมารวยกันทุกคนนะคะคือจริงๆแล้วคนบ้านเราเนาะมันก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้เขาก็คิดได้แค่นั้นว่าอุ๊ยไปเป็นสะใภ้ต่างชาติมันต้องรวยสิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทุกคนหรอกทุกคนค่ะนะคะนะเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจผิดหลายนะคะนะนั่นแหละนะคือบอกเรามามาเข้าเรื่องของขวัญดีกว่านะทุกคนค่ะ เรื่องราวของขวัญมันก็มีอยู่ว่านะทุกคนค่ะ คือขวัญเพิ่งแต่งงานประมาณได้ปีนึงนี่แหละมั้ง แล้วขวัญก็กลับบ้านเนาะ แล้วคือแบบแม่ก็เล่าให้ฟังนะคะ คืออยู่ไปสักประมาณกี่วันอะ สองสามวันหรือเปล่า แม่ก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยแม่เพิ่งจำได้นะแม่ว่าแม่เล่าให้ฟังเนาะ แม่ว่าเอ่อแม่ตอนแรกแม่ก็ถามเลยว่าทำไมสามีไม่มาด้วยนู่นนี่นั่นเลย ขวัญก็บอกเหตุผลแม่ไปเรียบร้อยนะคะ เออสามีไม่ว่างสามีทำงานอะไรเงี้ยทุกคนค่ะ เออแล้วแบบถ้ามาประเทศที่สามมันก็อย่างว่าแหละมันก็มายากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เหมือนแบบบินมาจากปากีโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะ เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่มาเลเซียเนาะ แล้วทีนี้แม่ก็เล่าแม่ก็แม่ก็พูดขึ้นว่าเนี่ยคนแถวบ้านนะเขาหาว่า ก็พูดเป็นภาษาแบบ บ้านๆเนาะก็ประมาณว่า หาว่ามึงอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะคะที่ใช้คำไม่สุภาพเนาะหาว่าเราเนี่ยไปเป็นเมียน้อยเขาว่าสั้นพี่น้องเอ้ยอันนี้คือจากแม่นะไปเป็นเมียน้อยเขาพะนะพี่น้องเอ้ย เออหาว่าเราเนี่ยไปเป็นเมียน้อยเขาทุกคนค่ะคือขวัญขวัญก็เลยแบบพอพอได้ฟังแม่พูดอย่างนั้นขวัญก็ขำแม่แม่ถามว่าขำทำไมเอ้าก็ขำตัวเป็นเป็นเมียน้อยอะไร ผัวยังไม่เคยแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งแต่งงานกับเราเป็นคนแรกอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแล้วแบบว่า แกพามาปากีก็คือแบบแกก็ให้รู้จักทุกคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยขวัญแบบยังแบบงงมากแล้วทุกคนแล้วก็นั่งขำแม่เชื่อเหรออย่างเงี้ยโอ๊ยกูสิไปเชื่อจังไหนเนาะแม่เนาะคนบ้านกูจะกูสิไปเชื่อจังไหนจริงๆเนาะเพราะว่า แม่ก็รู้เออขวัญก็บอกแม่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบว่าคนแถวบ้านก็หาว่ามึงไปเป็นเมียน้อยเขาอะไรเงี้ยเอออันนี้คือจากแม่นะคะพอหลังจากนั้นขวัญหนึ่งแม่ก็เลยให้ขวัญเนี่ยเอาของไปให้ลุงเอาหน่อไม้หรือเอาข้าวอะไรสักอย่างข้าวสารเนี่ยไปให้ลุงที่บ้านเออแล้วทีนี้ก็คุยคุยเล่นกันกับลุงไปสักพักหนึ่งป้าก็มา ป้าที่เป็นภรรยาของลุงอ่ะแกก็มาแกเดินเข้ามาด้วยแกก็ถามสารทุกข์สุขดิบถามไถ่ถามไปถามมาแกก็บอกว่าแกก็ถามว่าอ่าแกก็เรียกเราว่าขวัญขวัญเนาะเออเขาหาว่าอ่านางขวัญแกเรียกหนูแกจะเป็นคนพูดเพราะป้าแกก็จะบอกว่าเอ่อนางขวัญเนาะแกก็เรียกหนูแกก็เรียกขวัญว่านางขวัญอ่าเนี่ยอ่าแกก็พูดเป็นภาษาแกเป็นคนเหนือทุกคนมันเป็นเป็นเหนือเหนือแบบปนอีสานอ่ะแกก็หาแกแกก็ว่าอ่ามันอันมันแมนอยู่บ่นางขวัญที่แบบว่าอันอะไรนะอ่าเขาว่าอ่านางขวัญน่ะอันไปเป็นเมียน้อยเขาป้าได้ยินคนแบบนินทาคนได้ยินคนเว้ามาแบบนั้นว่าซั่นอันนี้คือป้าพูดให้ฟังแล้วขวัญก็ขำไปอีกทุกคนค่ะขวัญนึกว่าได้ยินแต่จากแม่เอ้าป้าก็ได้ยินด้วยเหรอป้าดเรื่องเฮาขนาดทุกคนขวัญอยู่มาเลยเรื่องของขวัญมันดังแบบดังมากอะที่บ้านขวัญนะทุกคนค่ะขวัญไม่รู้ว่าใครไปเล่าให้ฟังขวัญยังงงอยู่เลยทุกคนค่ะคือแบบ ขวัญคิดว่าเรื่องไอ้ที่ขวัญแบบบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วอะเรื่องอะไรนะขวัญบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าเออให้ขวัญทิ้งสามีอะคือมันยังแบบสุดแล้วนะคือแบบได้ยินเรื่องนี้อีกคือแบบเอาอีกแล้วได้ยินอีกแล้ว บอกให้ขวัญแบบทิ้งสามีขวัญยังแบบสุดๆแล้วคือแบบมาได้ยินเรื่องนี้ว่าแบบขวัญมาเป็นเมียน้อยเขาจริงๆแล้วทุกคนขาเรื่องที่แบบบอกให้ไอ้ที่เรื่องเมียน้อยเนี่ยคือมันผ่านมานานตั้งแต่ขวัญแต่งงานใหม่ๆแล้วนะอืมไอ้แต่ว่าไอ้เรื่องเอ่อให้ขวัญทิ้งสามีเนี่ยขวัญเพิ่งได้ยินจากปีที่แล้วนี่เองเออแต่ขวัญแบบเอาเรื่องทิ้งสามีเล่าให้ฟังก่อนแล้วค่อยมาเล่าให้เรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งทุกคนขาขวัญเพิ่งนึกได้ไงเออแล้วแบบป้าป้าได้ยินเขาอ่าพูดมาว่าว่าโตเออว่าโตน่ะนางขวัญน่ะไปเป็นเมียน้อยเขาแม่นอยู่บ่ว่าซั่นแกถามขวัญอย่างงี้ทุกคนค่ะแกถามขวัญตรงมากแกถามว่าใช่เหรอที่ขวัญน่ะมาเป็นเมียน้อยเขาจริงๆเพราะว่าขวัญไม่ได้พาสามีมาด้วยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคือแบบว่าป้าป้าเชื่อเขาเหรออะไรเงี้ยป้ากับป้าบ่เชื่อนี่ล่ะป้าไม่เชื่อเขาป้าถึงถามเราไงป้าบอกป้าถึงถามขวัญไงอะไรเงี้ยคือป้าไม่เชื่อว่าขวัญเนี่ยจะไปเป็นเมียน้อยเขาป้าก็เลยถามเพื่อความแน่ใจว่าซั่นขนาดป้าเนี่ยยังฟังหูไว้หูพี่น้องเอ้ยต้องรอถามหลานตัวเองก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าที่ขวัญเนี่ยไปเป็นเมียน้อยเขาเออ ขวัญก็เลยแบบขำนะขวัญก็เลยบอกว่าป้าค่าสินสอดเอยค่าอะไรเอยบ้านเขาเอยขวัญไปดูมาหมดแล้วป้าเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้ไปขวัญไม่ได้ไปเป็นเมียน้อยเขาหรอกอะไรเงี้ยแกเพิ่งเคยแต่งงานครั้งแรกในชีวิตแกไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำเออแกเพิ่งแบบมาเจอขวัญแล้วแกก็คือแบบขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยแกไม่ได้เคยมีแฟนไม่ได้เคยแต่งงานกับใครมาก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่สามีขวัญแต่งงานน่ะแกเพิ่งอายุสามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบสามนี่แหละทุกคนขาเท่ากันกับขวัญอายุตอนเนี้ยเออแล้วแกแบบมีทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบพร้อมที่จะดูแลใครสักคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นน่ะคือแบบว่ามันผ่านมาแบบ เกือบเจ็ดปีแล้วทุกคนค่ะเจ็ดจะแปดปีแล้วขวัญยังจำได้อยู่เลยว่าแบบป๊าดขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าขวัญก็ยังไม่ได้พาสามีกลับไปยืนยันนะว่าเออเนี่ยขวัญไม่ได้เป็นเมียน้อยใครนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคะขวัญอยากจะไปบอกคนที่พูดจริงๆเลยคนที่ถามว่าโอ้คนที่ว่าขวัญเนี่ยเป็นเมียน้อยเขาอะขวัญอยากจะเห็นหน้าจริงๆเลยว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ขวัญก็ไม่ได้ไปรู้หรอกว่าเขาไม่รู้อีกแล้วนะทุกคนค่ะว่าคนที่พูดเนี่ยคือใครเพราะว่าขวัญไม่อยากรู้เออขวัญไม่อยากตอนแรกคืออยากรู้แหละแล้วพอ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 มันผ่านๆไปผ่านคือก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากรู้หรอกพอรู้ก็คือโกรธเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากรู้หรอกช่างมันเถอะอะไรเงี้ยช่างมันอีกแล้วทุกคนค่ะคือขวัญแบบคือแค่ขำแล้วก็คือแบบจบไปเลยทุกคนค่ะคือแบบไม่เอามาคิดใส่ใจแล้วขวัญก็มาเล่าให้สามีฟังว่าเออเนี่ยคนทางบ้านขวัญน่ะบอกว่าขวัญน่ะมาเป็นเมียน้อยมาเป็นเมียน้อยมาเป็นเมียน้อยคุณนะมาเป็นเมียน้อยเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วสามีก็ขำเมียน้อยอะไรแกบอกงี้ <chuckles> ก็ฉันเพิ่งเคยแต่งงานกับเธอเป็นคนแรกครั้งแรกในชีวิตฉันอะไรเงี้ยจะมาเมียนงเมียน้อยอะไรแกก็ขำอะไรเงี้ยเออทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนาะ คือทำไมเขาถึงว่าขวัญมาเป็นเมียน้อยเดี๋ยวขวัญจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อกี้พักกินน้ำทุกคนค่ะพักดื่มน้ำ ที่เขาบอกว่าทำไมขวัญเนี่ยถึงมาเป็นเมียน้อยเขาเพราะว่าเขารู้ว่าขวัญเข้ารับอิสลามใช่ไหมแล้วอิสลามอ่ะผู้ชายอ่ะมันสามารถมีเมียได้หลายคนก็พูดอย่างนี้ทุกคนค่ะเออมันไม่ใช่ว่ามันมีเมียมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วขวัญเนี่ยมามาแต่งงานกับเขาอีกรอบนึงแล้วแบบไปเป็นเมียน้อยเขาเหรออะไรเงี้ยเขาคิดแบบนั้นนะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาได้ยินอะไรที่มันลบๆมาทุกคนค่ะเกี่ยวกับแบบคนมุสลิมเนาะเขาก็เลยคิดว่ามันจะไม่ดีไปซะทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนค่ะนี่แหละ ขวัญถึงบอกว่าทำไมนะขวัญถึงอยากให้เพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่จะมาแต่งงานกับผู้ชายมุสลิมที่ปากีสถานนะให้รู้อิสลามก่อนทุกคนขานะไม่ใช่ว่าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่ดุมๆๆนะคะจริงๆแล้วบางทีดูด้วยตามันก็ไม่รู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีใช้เซนส์ตัวเองมันจะดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้บางคนนี่โอ๊ยต่อเซนส์ต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยคือดีทุกอย่างพอลับหลังไปก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนค่ะแล้วอีกอย่างนึงเราต้องได้สัมผัสจริงๆต้องได้รู้จักครอบครัวเขาต้องได้รู้จักตัวตนของเขานะคะต้องได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะมาอยู่กับเขาแล้วดูแลเราได้ไหมทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่ว่าแบบเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนค่ะมันก็อย่างว่าแหละมันก็ ห้าสิบห้าสิบ มันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วทุกคนขาจริงไหมมันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อว่าเราเออตัดสินใจมาแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่า หลายๆคนอะที่ถามขวัญเข้ามาก็นี่แหละพี่อายุเยอะแล้วนะเขายังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรามีลูกติดนะคือเขายังเด็กอยู่เขาจะแบบดูแลเราได้ไหมพ่อแม่เขาจะรับได้ไหมสารพัดสารคือเอาง่ายๆว่ามัน <chuckles> มันไม่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่าตั้งแต่ขวัญเรียนจบมาทุกคนค่ะขวัญกลับบ้านนับครั้งได้เออตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมาคือแบบขวัญก็อยู่มาเลยยาวเลยทุกคนค่ะนะกลับบ้านทำงานอยู่แค่ปีหรือปีกว่าๆยังไม่ถึงไม่ถึงปีกว่าด้วยซ้ำปีเดียวแล้วขวัญก็เข้ารับอิสลามพอขวัญเข้ารับอิสลามขวัญก็อยู่มาเลยยาวเลยทุกคนค่ะตั้งแต่เข้ารับอิสลามนะคะจนแบบจนแต่งงานนะทุกคนค่ะเออนั่นแหละขวัญก็ยังงงว่าแบบขวัญกลับบ้านแบบบางทีไม่ไม่คือกลับบ้านสิบวันอย่างเงี้ยไม่ได้กลับนานนะทุกคนค่ะแล้วแบบว่าขวัญก็ไม่รู้ว่าแบบข่าวคราวขวัญเนี่ยมันแบบ คือแบบ คนในคนตามหมู่บ้านทุกคนค่ะขวัญจะเล่าให้ฟังคนตามหมู่บ้านเนี่ยคือแบบบ้านนึงคือสมมติสมมติว่าอย่างขวัญอย่างเงี้ยกลับบ้านไปใช่ไหมคือรู้กันแล้วยังไม่ทันถึงข้ามวันหรอกคือรู้กันทั้งทั้งหมู่บ้านอะว่าเออขวัญกลับบ้านอะจริงๆทุกคนค่ะคือข่าวไวมากนั่นแหละก็เหมือนข่าวของขวัญนี่แหละคือแบบตอนที่ขวัญแต่งงานนะขวัญก็บอกบอกแค่ครอบครัวขวัญนะเออขวัญก็บอกแค่แม่นะอะไรอย่างเงี้ยกับแบบญาติๆตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมีคนบอกนั่นแหละรู้สึกว่ามันก็ต้องมีคนพูดนั่นแหละมันถึงแบบ คนอื่นถึงได้ยินอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแบบเราแบบอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทุกคนคะขวัญอยากจะบอกว่ามันมัน <chuckles> ขวัญอยากจะกลับไปบอกเขาเหลือเกินว่าขวัญไม่ได้เป็นเมียน้อยใครนะเออขวัญไม่ได้มาเป็นเมียน้อยเขานะคือแบบทุกอย่างอยู่กับสามีตลอดโดยนี่แหละสิ่งที่ขวัญยืนยันได้ว่าที่เขาไม่ได้มีเมียน้อยเพราะว่าขวัญน่ะอยู่กับสามีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนขาอยู่ด้วยกันแบบตั้งแต่แต่งงานมานะห่างกัน คือแค่ขวัญกลับบ้านเดือนหนึ่ง นะห่างกันอะแค่สองครั้ง เออแค่นั้นแหละทุกคนค่ะแล้วก็ห่างกันไม่เกินแบบ ไม่ไม่ไม่เกินนั้นทุกคนค่ะคืออยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเห็นหน้ากันทุกวันเออเช้ายันเย็นเช้ายันเข้านอนทุกคนนะตื่นนอนยันเข้านอนคืออยู่ด้วยกันตลอดเลยขวัญก็เลยแบบเออมั่นใจว่าแกไม่ได้มีใครอะไรอย่างงี้ไงแกก็มั่นใจว่าขวัญไม่มีใครอะไรอย่างงี้ไงเออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขวัญจะบอกทุกคนเลยนะว่ามันเป็นเครื่องยืนยัน ความมั่นคงความมั่นใจของเราน่ะก็คือการที่เราไว้ใจกันและกัน การที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันทุกคนค่ะขวัญกับสามีเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับของส่วนตัวของกันและกันนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินเอยไม่ว่าจะเป็นเอ่อโทรศัพท์เอยอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาจะไม่ยุ่ง แล้วสามีก็จะไม่ยุ่งเรื่องของขวัญด้วย แล้วขวัญก็จะไม่ยุ่งเรื่องของสามีด้วยต่างคนก็คือแบบคือเข้าใจกันไง มีแต่ว่ามีอะไรก็คือบอกกันแค่นั้นเอง บอกกันให้เข้าใจบอกกันให้รู้เรื่องจบ ไม่ได้แบบว่ามานั่งแบบเธอคุยกับใครอะเธอจะไปไหนอะเธอจะทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเธอแอบเหรออะไรเงี้ยไม่มีทุกคนค่ะไม่มีแบบนั้น คือจริงๆแล้วการที่เราไว้ใจกันมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันนาน แล้วมันจะทำให้เราแบบไว้ใจกันและกัน เขาก็ไว้ใจเราเราก็ไว้ใจเขา มันก็เลยทำให้เกิดว่าจากจากคนที่รู้จักกันกลายเป็นความรักความรักกลายเป็นความผูกพัน คือแบบมันห่างกันไม่ได้แล้วอะไรทุกคนค่ะเออถ้าสมมติว่าอย่างขวัญเนี่ยห่างกับสามีสักห้าวันสิบวันเนี่ยเอาแล้วคือแบบคือแกจะไม่เป็นคนที่แบบว่าฟูมฟายแบบคิดถึงนะนู่นนี่นั่นไม่ใช่คนโรแมนติกแต่คือแบบแกจะเป็นคนเก็บอารมณ์เก่งมากนะสามีขวัญอะแกจะไม่พูดแต่คือแบบแกจะไม่ค่อยแสดงออกต่อหน้าคนอื่นนะแกจะบอกเออแกจะประมาณว่าแบบมองหน้ามองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจะเป็นแบบนั้นทุกคนค่ะเออแล้วขวัญก็อยากจะฝากไปบอกคนที่พูดถึงขวัญแบบนั้นเหลือเกินว่าข่อยบ่ได้เป็นเมียน้อยผู้ใดนะ <laughs> ข่อยบ่ได้เป็นเมียน้อยของเขานะคะข่อยก็เป็นเมียคนแรกแล้วก็เมียคนเดียวของเขานี่แหละเออถ้าขวัญอยากจะฝากไปบอกเหลือเกินว่าอีคนที่มันพูดถึงขวัญแบบนี้นะโอ๊ยเนาะแล้วทุกคนค่ะนั่นแหละคือขวัญก็ไม่ได้แบบว่าไปโพธนานะว่าขวัญแบบเออนั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะขวัญก็ไม่เข้าใจว่าแบบเขาเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนเนาะเออนะเฮ้ยนะคนเราเนาะความคิดนี่คือแบบปวดหัวนะทุกคนค่ะปวดหมอง <laughs> พูดมาก็แบบไม่มีประโยชน์อะไรทุกคนค่ะแต่ว่าก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเล่าแบบขำๆนะคะถ้าใครนะคะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะใต้คลิปวิดีโอเนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อีกเช่นเคยทุกคนค่ะมันจะมีประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆหรือเปล่าเนี่ยเออนะคะถ้าใครนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะ add Facebook ขวัญมาก็ได้นะคะอ่าขวัญจะแปะแล้วขวัญเนี่ยจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อว่าใครอยากจะส่งข้อความมาอ่าส่วนตัวนะคะก็สามารถส่งข้อความมาถามขวัญได้ทุกคนค่ะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ตามแต่นะนะถ้านะถ้าเพื่อนๆเข้ามาฟังก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนเนาะขวัญก็จะได้แบบไปสรรหาข้อมูลมามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนาะแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวไปแล้วทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ